เป็นซีนการตกลงกันครั้งยิ่งใหญ่ที่จะมีผลกับชีวิตของพวกเราทั้งสองคน
ทั้งเรื่อง
เออ ใช่ไปจนจบเลยค่ะช็อตนี่คือเราเบรกทุกอย่างเพื่อรอช็อตพระอาทิตย์ตกตอนนี้เลยสวยมาก
ใช่สวยงามมากๆจริงๆ
ค่ามาก
silhouette แบบสวยมากๆ ทิชาหน้าดำเลยโอ้อะไรเงาสวยเงาสวย <laughs>
เฮ้ย silhouette ค่ะ silhouette มันมีผลมาจากเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อีกที่ทำให้เราต้องมาใช้วิธีนี้ไม่งั้นมันจะ ตุกติกได้ <laughs> เราต้องทำมัดให้ตาย
คือเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเขาจะมาว่าให้เราจดทะเบียนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบตกใจที่เราได้ยินครั้งแรกอะไร เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องติดตามชมในสะใภ้สายสตรองนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ดูพระอาทิตย์ตก
ไปแพนบาย สวยงามมีแต่รถมีแต่